พี่ชัยครับ สามครับ ตอนนี้คู่สามกี่คะแนนนะครับ คู่สามกี่คะแนนนะ เท่าไหร่นะก็สามหรือสี่
สาม สาม
สามใช่ไหม คู่หกคู่ไหน
อันนู้นสี่อันนี้สาม
คู่หกสี่คู่สามสามถูกไหมครับ
ถูก
พี่ชัยครับ พี่ชัยสามครับ ทำไมไม่มีใครเอเลยล่ะครับเนี่ย เข้ากันนะครับ อาจารย์อัครินทร์ครับ สามครับ เป็นคู่สามนำหนึ่งคะแนนนะครับ teacher ครับ three เนี่ยสาม number three อาจารย์ต้นครับ หกครับ อาจารย์สันเสริญครับ หกครับ อาจารย์โอภาครับ สามครับ ฮะ ขาดอีกคะแนนหนึ่ง ขาดอาจารย์อะไรครับ แล้ว เดี๋ยวมาโหวตให้คุณบอย คู่ คู่สามเท่าไหร่ครับ คู่สามเท่าไหร่ คู่สามเท่าไหร่ครับ
เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ด
แล้วอาจารย์อุรวรรณอยู่ไหนอ่ะ
เจ็ดหกเจ็ดหก
ไหนนะ
เจ็ดกับหกใช่ป่ะ
ไม่ใช่อาจารย์อุรวรรณอยู่ไหน นั่นน่ะสิ อยู่ข้างนอกนะครับ
เอาโหวตเลยให้โหวต
ตอนนี้ขาดคะแนนใช่ไหมครับ เพื่อลดความกดดันของตัวเองครับต้นไทยนำ คุณนี้นำใช่ไหมครับคุณเลือกคู่สามครับ ตอนนี้เข้าไปครับเหลือคนสุดท้ายก็เข้ามาตัดสินนะครับ อาจารย์อุรวรรณอยู่ตรงไหนครับ พบญาติที่กองบริการด้วยครับ อาจารย์อุรวรรณโพเหลืองครับพบญาติที่กองบริการด้วยครับ อย่างที่บอกนะครับตอนแรกนะครับ พอเริ่มรำวงนะครับบางคู่สวยอาจารย์อยู่ตรงกลางครับอาจารย์อยู่ตรงไฟนะครับเหลืออาจารย์คนเดียวแล้วครับ จะต้องทำงานนะครับเหลืออาจารย์คนเดียวนะครับ ตอนนี้ครับอาจารย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับอาจารย์จะเลือกคู่ไหนครับ
หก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 
อาเด็กดนตรีครับดนตรีหน่อย โอเค ขอบคุณทั้งหมดห้าคู่ครับคู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่ห้าปรบมือให้เพื่อนอีกทั้งห้าคู่อีกครั้งหนึ่งครับ คู่หกครับ คู่อยู่ตรงกลางครับ ตอนนี้ปัญหาก็มีอยู่ว่า รางวัลใครเป็นคนออกครับ ไม่มีใครยกเลยนะครับ
สองสี่
อาจารย์อุไรวันครับรางวัลรับที่ใครครับ ถ้าช้าช้าสภาพจะประมูลนะครับ ประมูลรางวัลนะครับ อ๋อมีทั้งหมดกี่คู่ครับอาจารย์ เอ๊ะ อาจารย์สมานครับอาจารย์สมานคงสองภาคครับอาจารย์รบกวนอาจารย์มอบรางวัลครับ อาจารย์อัครเดชครับเริ่มวิจิตรรัตน์ครับ
แบตจะหมดแล้ว
อาจารย์สอนครับ อาจารย์ก็บอกผมทีเดียวสามคนเลยก็ได้ครับ อันนี้คือคู่แรกนะครับ คู่ที่สองครับคู่ที่สามครับ คู่ที่สองคือคู่ที่สามครับคู่ของสองนัดครับนัดกับนัดครับ อาจารย์คณิตมอบครับ
แมนแมนมาปรบมือมาปรบมือ
ก็เรียนหญิงครับเรียนหญิงครับเรียนนักเรียนไวด้วยครับ
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งให้มอบก่อนให้มอบก่อน
แล้วคู่ที่สามนะครับอันนี้มีปัญหาผมลืมนะว่าต้น คู่ที่สาม ต้นคู่ที่สาม